สวัสดีครับผม มื้อนี้มาซ่อมแซมส้มครับ เปลี่ยนกิ่งใหม่ครับ เป็นเดือนแล้ว ใบร่วงหมดแล้วครับ เปลี่ยนกิ่งใหม่ๆ ครับผม จะทำการซ่อมแซมกันเลยครับ เอาวะ มีน้ำๆ ด้วยเดี๋ยว เอ๊ะ เสียอีหลีวะ มีเสื้อทุกคน ตีนเขี้ยวออกแล้ว ไม่กวดมาเนาะ
ครับ
หลายเขาอีหลีดิ มันก็เบิดเนาะ พอแล้ว ต้องตัด ต้องตัด เอาไว้ให้มันนะ เอาไว้ให้มัน
ลุกที่ผมเลย
กันเข้า เข้าที่นี้ นั่น เออ อุ้ย หักเดี๋ยว ทนนะ
สงวน
สงวนเป็นพอ
สงวนสิน
ต้นไม้ว่าป่าสงวน โอ้ย ครับ นี่ครับผม ข้าวเปลือก ใส่รำครับผม
ทางใดเนาะ ลง
น่าจะชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้อง เพราะว่าลงเล่นน้ำครับผม แล้วก็มาลุ้นนำกันเด้อครับผม ไปแล้วครับผม ได้เวลาว่านแล้วครับผม ชั่วโมงกว่าแล้วนะ จะทำการว่านนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวบ่ ต้องขึ้นไปสูง
เดี๋ยวให้เราลงไป ให้เราลง
เงียบเยอะ
คือบ่โดดนะ
โอ้ หุ่นมีอยู่ หุ่น หุ่นหลายอยู่ ไป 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 เบิ่งทางนี้ดู แหข้างบ่เลย มีหลายบ่ มีหลายบ่
เฮ้ย เดี๋ยว ฮะ มันต่ำว่ะ ยังไม่ต่ำเลย ยังไม่ต่ำเลย
บ้า อย่าว่ามีสองตัวหั่น ฮะ โอ้ย สองตัวคนเดิน
มาเลย มันดิ้นอยู่เทิงอยู่ตัวสองตัวเลย
มีอยู่ โอ้ วัด วัด เฮ้ย ปลาค่อหรือปลาหยังวะ แต่เห็น
ฮะ ฮะ ว่า เฮ้ย ปลาปูว่ะ ฮะ บ่แม่นไอ้บูเหรอ เดี๋ยวปะ มันพ่อปะ
โอ้โห
ตัวโอ้เซ่ ไอ้ซ่อนเขา
นี่มาคอยฮะ ไอช่อนครับ ไอช่อน
ช่อนเข้าซุ้มครับ
เอ้ย ปลาตะเพียนก็บ่หลายแล้วครับ ปลาค่อเข้า
ละส้มปลาตัว โดดตึงดังตึงดังคือตอน
เดี๋ยวปักไม้กันครับ เฮ้ย เขาทิ่มใส่ปลามาเถอะ หัวปลาหรือยังวะ
ว่าปลานาวัดบ่ ทิ่มนั่น
ออกมาซ้ำ มาอีกปะ เสียงไงเด้อ พูนบ่เนี่ย
ฮะ มาเป็นคู่ เข้าตาบ่เจ้า เข้าตาบ่เจ้า ค่อยอยู่ว่า นั่น โอ้ บ่หลาย มา
เงียบมันก่อนเนาะ
เงียบว่ะ
มัน
ดึงดังดึงดัง
ซ้ำมาเฮ็ดไว้ให้เขาเถอะ
ยัง มันกรอบเรื่อยๆ อะ
เอาแค่สองเลย มันบ่คอแล้วสิให้โดด บ่คอบ่โดดนะเนาะ
นะ มันก็มันอยู่ มันส้นนี้แล้ว
เข้าหลายอยู่ เหยียบแหน่กันซะ
เข้าบ่ซะ เข้าไป สวนสารสวนสารบินใส่เขา
ตาน้ำใส กองหาบ่ได้เป็นจักอย่าง ช่วงนี้เพิ่นระบาดคน ต้องซื้อของก่อนละ ตอนนี้บ่มีเงินแค่
โอ้ งานมันขาดเขาอยู่เนาะ
ของ
ซื้อเขาซื้อห้ำเนาะ
หำบ่เบิดง่ายแล้วหำอ่ะ
บ่
เออ
เดี๋ยวจะน้อยๆ
เออ นั่น
เอ้า สองลายคู่กัน
ก้อนหินเลยนะ
โอ้ หลายอยู่เลย
ก้อนหินใส่ไว้บ่
เป็นขี้ตมไหม ติดขึ้นมาบ่ก้อนหิน
งอกเลยยังไง ออกอย่างเดียวเท่านั้น
เห็นทางแล้ว
เอ๊ะ
มันมาเพี้ยเจ้าแล้ว เดี๋ยวปวดปวดปวดอยู่ที่มา
จ้างก็ออกบ่ได้ว่ะ
เอ้ย ตัวมันดึกมาก
คออยู่ในถุงดิ
เห็นเขาปากคอ เออ ตัวก็ดึกขึ้นมา
บ่
คั่ว ตัดแต่ตัวมันมาเดี๋ยวต้มคนมันตัว เดี๋ยวมันร้อน
หลายก็เขียวแล้วมัน
เดี๋ยวมันร้อน
คล้อง คล้อง คล้อง
เอามาก่อนเดี๋ยว
คล้องก้อนหิน
เอา มันได้ยินเขาบอกว่าเปิดประตูอยู่
คล้องบ่ ตามกะว่า
บ่
ฮะ ลุ้นเบิ่งกันครับ โอ้โห มันอย่าว่าเด้อ หลายเติบอยู่เนี่ย โอ้
อย่าว่า
โอ้
อย่าว่า
เฮ้ย หลายเติบอยู่เนี่ย
เราบ่เต้นซื่อๆ
เออ
เราบ่เต้นซื่อๆ
เนี่ย บ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ เราทำท่านิ่งเลยเด้อ
เขาบ่กระโดดโลดเต้นซื่อๆ
นี่ครับผม หมานอยู่ครับ หมานอยู่ เดี๋ยวแกะกันนะครับผม หมานอยู่ หมานอยู่ นี่ครับ ผลงานพี่น้อง หมานอยู่เด้อครับผม เงียบๆ บ้านสิบ่มีปลา หมานคือเก่าครับ ได้ไอช่อนมาหนึ่งตัว คลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้กันครับพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม แต่จะลงไปปักกิ่งไม้ไว้ เอาไว้หว่านอีกเที่ยวหน้าครับผม สวัสดีครับ